ตัวเกียร์ฝากเพลากลางนะครับ ตัวนี้จะฝากมาจากด้านหน้านะครับเพลายี่สิบมิลนะครับมาเข้าเพลาหลังนะครับแล้วก็เพลาหลังตัวนี้นะครับมันจะตัดนะครับตัดแล้วก็ต่อไปเข้ากับเพลาข้างเพื่อไปหมุนน้ำมันปั่นไฮดรอลิกอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ แรงดัน แรงบิดจากเพลาหน้านี่นะครับยี่สิบมิลนะครับมาออกเพลาหลังเพลาด้านซ้ายที่เห็นนะครับด้านนี้นะครับจะมาผ่าน ตัวเกียร์ นะครับตัวสลับตัดเพลา แล้วก็จะมาออกด้านข้างนี่นะครับออกด้านข้างจำปาด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็การใช้งาน ดีมากนะครับการใช้งานก็ดูได้ในการใช้มอเตอร์ไซค์ปั่นไฮดรอลิกนะครับยกดัมนะครับอยู่ในของ nagprat นะครับ ตัวนี้นะครับต่อไปเพลาหลังต่อไปที่เฟืองท้ายนะครับ ทุกอย่างก็จะถูกตัดด้วยเกียร์นะครับตัดด้วยเกียร์ตัวนี้นะครับตัวเฟือง ตัวตัด ตัวนี้นะครับ ตัวแกนโยกพอตัดปุ๊บตัวนี้ก็จะหมุนตัวนี้นะครับ ตัดแล้ว เพลาด้านข้างก็จะหมุนนะครับผักไม้เพลาด้านข้างหมุนรูจำปานะครับที่หมุนนะครับ ตรงนี้ก็พอหมุน ด้านล่างถูกตัดไปนะครับ เพลา จากเครื่องจากเกียร์ตัวบนก็จะหมุนแล้วก็จำปาก็หมุนนะครับเพื่อไปขับปั๊มนะครับ ตัวคันโยกนี่เราสามารถถอดย้ายตำแหน่งได้นะครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งนะครับ เอาเพลาจากเครื่องผ่าน เข้ามานะครับตรงนี้เราติดตั้งตัวปั๊มไฮดรอลิกให้ดูแล้วนะครับ ติดตั้งปั๊มไฮดรอลิกไปนะครับตรงนี้ข้อต่อเอาปั๊มไฮดรอลิกมาสวมตรง แกนนะครับ ก็ คุณลักษณะ ตัวนี้จะเป็นตัวกลางสมบูรณ์นะครับ ท่านที่สนใจก็เข้าไปดูในเว็บสั่งซื้อได้ในเว็บเลยนะครับหรือทางไลน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ